ครับก็กลับสวัสดีครับพบกับผมในช่อง pesthailandclub เช่นเคย วันนี้มาอัปเดตกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพฤหัสนี้เช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดตำนานหรือการ์ด POTW แล้วก็การ์ดที่จะเข้ามาภายในวันจันทร์หรือวันพฤหัสด้วยนั่นเองนะครับ แน่นอนครับกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันพฤหัสก็คือ POTW หรือว่า Player of the Week นั่นเอง ซึ่ง 3 ตัวละครนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นคร่าวๆนะครับในฟอร์มที่โดดเด่นในสัปดาห์นั้นๆนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ 3 ตัวละครนี้ที่ผมได้เลือกมานั่นเอง เป็นเพียงการคาดการณ์เบื้องต้นคร่าวๆนะครับ รอลุ้นกันในวันเกมเปิดอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับการ์ดที่จะมาในเวอร์ชันของตัว POTW นั่นเองนะครับ หรือว่า Player of the Week นั่นเองนะครับ แน่นอนครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจากเจ้าหนูริโอนั่นเองนะครับ ซึ่งยิงประตูไปสดๆร้อนๆในการเปิดตัวในวัย 16 ปี แน่นอนครับผมว่าอาจจะมาในรูปแบบของการ์ด Player of the Week นั่นเองนะครับในของวันพฤหัสนี้นั่นเอง รอลุ้นกันในส่วนของกิจกรรมที่มีการเปิดนั่นเองนะครับหรือว่าหลังเซิร์ฟเวอร์เปิดนั่นเอง อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมได้ list รายการมารายชื่อที่โดดเด่นในลีกของอิตาลีนั่นเองนะครับอาจจะมีบางตัวที่มาในรูปแบบของตัวการ์ด Player of the Week นั่นเองนะครับซึ่งผมยกตัวอย่างเข้ามาทั้งหมดก็คือ 4 ลีกใหญ่นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในสัปดาห์นั้นๆนั่นเองนะครับ11 รายชื่อแรกก็คือของอิตาลีแล้วอันดับถัดมาก็คือในส่วนของตัวฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ แน่นอนครับโคนามิจะ generate หรือว่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับในการที่จะเอานักเตะที่มีฟอร์มโดดเด่นแต่ละลีกนั้นเนี่ยมารวมกันเป็นแพ็ค Player of the Week นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นลีกฝรั่งเศส แล้วก็ลีกถัดมานั่นเองก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับ ซึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ก็แบ่งได้ 11 รายชื่อนั่นเองนะครับซึ่งมีความโดดเด่นที่จะถูกยัดเข้ามาในการ์ดของ Player of the Week นั่นเองนะครับในส่วนของ 11 รายชื่อนี้รอลุ้นกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับลีกสเปนนั่นเองครับแน่นอนครับยืนยันอาจจะประมาณ 80%ก็คือตัวเอ็มบัปเป้นะครับมีแนวโน้มที่จะมามากในการโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในเกมสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของวันจันทร์เนี่ยหรือวันพฤหัสที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับแน่นอนครับหลังจากที่ได้เปิดตัวรูป preview ไปนั่นเองนะครับสิ่งที่จะมาภายในวันจันทร์นะครับก็คืออาจจะเป็นการ์ดของสเปนนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าในลีกของสเปนเนี่ยจะมีนักเตะเพิ่มเติมเข้ามาอีก 2 ท่านนั่นเองนะครับหลังจากที่มีการขึ้นรูปการ์ดครบรอบ 30 ปีโคนามิไปนั่นเอง แล้วก็นี่ก็เป็นรายชื่อหรือว่าเป็นการ์ดของลีกสเปนนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ใน Database ของภาค 25 นั่นเอง แล้วก็ถูกถ่ายโอนมานะครับคาดการณ์อีก 2 การ์ดก็คือไคเวิร์ดแล้วก็ซาวิโอลานั่นเองครับที่มีแนวโน้มจะมาในรูปแบบของ Epic นั่นเองนะครับรวมเป็นแพ็คบาร์เซโลนานั่นเองนะครับโอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง pesthailandclub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ